มีใครหา Camry อยู่บ้างไหมครับ ต้องบอกว่าผมมีเยอะแยะเลยวันนี้ผมมีมาแนะนำกัน สี่ คันนะ ขายไปเป็นล้านทุกคันเลยนะ แล้วผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ผมมีมาแนะนำกัน สี่ คันนะครับ เริ่มจากคันแรกเลย คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม ออกห้างป้ายแดงอยู่ล้านเจ็ดกว่าเลย วันนี้ขายอยู่แค่ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ผ่อนเริ่มต้นหมื่นเดียว มาดูคันที่สอง นะคันที่ สอง เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid เอ็ม พี สาม ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ล้านหกกว่า วันนี้พอเป็นมือสองแล้วเนี่ย เหลืออยู่แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาเลย ราคาถูกกว่าอีโคคาร์ป้ายแดงอีก อ่ะมาดูคันต่อไป ตัวนี้เป็นตัว All New โฉมใหม่นะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะ เป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ แล้ว ตัวนี้ป้ายแดงอยู่ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน วันนี้ราคาเบามากๆเลยนะ เหลืออยู่แค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็ผ่อนอยู่แค่หมื่นเดียว หมื่นเดียวได้ Camry ตัวใหม่ อ่ะมาถึงคันสุดท้ายเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะครับ ออกห้างป้ายแดงเท่าคันนู้นเลย หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้เหลืออยู่ไม่ถึง ห้าแสน แล้วนะต้องบอกว่าราคาถูกมากๆ ราคาตกมากๆเลยนะ หลายๆคนนะหลายๆคนที่แบบ อ่าชอบนะตัวเองอาจจะชอบ Camry อยู่แต่ว่าอาจจะมองว่าเฮ้ย Camry ราคามันสูงอาจจะผ่อนไม่ไหว แต่ไม่ใช่นะตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด รถใช้งานมา เจ็ด ปีเนาะ เหลืออยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เองอะนะผ่อนเท่าๆพวก อ่าประมาณพวกรถเก๋งไซส์กลางพวก Vios พวก Yaris ผ่อนประมาณนั้นเองนะแต่ได้ Camry ไปใช้งาน คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ รถทุกคันผมนะผมรับประกันให้คือไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะรับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยใช้แบบบัตรประชาชนแค่ใบเดียว สามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลยและทุกคันผมผมรับประกันหลังการขายให้ สี่ ปี แบบซ่อมศูนย์นะครับสามารถที่จะเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะถ้าใครสนใจนะติดต่อหาผมนะโทรหาผมเลยเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ผมมาโนชครับ